รักษาเส้นเลือดฝอยที่ใบหน้าด้วย Cutera Excel V Plus เท่านั้นนะครับ เคสของคุณเกดเนี่ยเป็นเคสที่มีเส้นเลือดฝอยที่ใบหน้านะครับ ซึ่งเราจะรักษาโดยการใช้เลเซอร์ ไม่ต้องมีแผลไม่ต้องพักฟื้นและไม่ต้องใช้ยา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จุดนี้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็จะหายไปเลย เห็นไหมครับ หายละนิดนึงนะครับ เสร็จละเรียบร้อย หายอย่างรวดเร็วเลยครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เส้นเลือดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นเลือดฝอยที่จมูก เม้มปากครับผม เม้มปาก เห็นไหมในกล้องเห็นใช่ไหม ตรงนี้จะดีดๆนิดนึงนะ เพราะว่าหนังมันบาง one two สวยครับผม นิดนึงนะครับ เม้มปากจะเห็นเส้นนะครับ one two นิดนึงนะ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว หายเลย อ่า โอเค ทีนึงนะ หายละ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการรักษาเส้นเลือดฝอย แล้วก็เส้นเลือดขอดที่ใบหน้าด้วย Cutera Excel V Plus นะครับหมายว่าเห็นไหมครับว่าเส้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเม้มปากนะครับ เส้นเลือดฝอยที่ใต้จมูกก็ดีขึ้นทันทีเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการรักษาเส้นเลือดฝอย ฝ้าเลือด รอยแดงที่ใบหน้า โดยไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องพักฟื้น ใช้เลเซอร์รักษาปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วก็เห็นผลทันทีมาตรฐานระดับโลกนะครับ มาปรึกษากันนะครับที่ เอส ASTRA CLINIC สวัสดีนะครับ
It's Astra. It's ASTRA Clinic. We make perfection. Achieve excellent service on this Astra.